สลาวไม้มัน โอ้แลนเลย โอ้ นั่งอะไร แลนจากเธอ ตามภาพทุกคนเลยมาแล้ว แต้มที่สามห้อง สุขสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชม สบายดีตอนค่ำๆทุกคนเลยฝนก็ สักกะเอิญทุกคน เดี๋ยววันนี้เราพากันเลาะ หาการก่อนทุกคนเลย คอยไปได้ คอยกับพานเติม พากันเลาะตู่ทุกคนเลยพานทุกคำเพิ่นทามุกมปางนี่ เอาสุขสบายเลยก็ติดตามกันทุกคน เราการก็ ย้อนสิบเอ็ดโมงแล้วทุกคน กำลังเอาตู้อยู่ ลัดมาทำกระปุกน้อยเนี่ย ย่อด้านไกล คอยรอคอยเป็นกำลังใจเลยนะทุกคน ยังไม่ได้พบยังเลยได้ไม่ได้ ตู้ใหม่นี่ปกติมันสิออกมาไหน ยังไม่ได้พบยังเลย คอยรอไปทุกคนคอยรอไป สักของด่านปลาไหลทุกคนเลย อย่างของด่านปลาไหลเลย อย่างเอาทางลง หรือว่าทางใหญ่ บ่พบอย่างเลย สาเหตุเลย บ่พบอย่างไรเนาะวะมันดึกเลย สิบเอ็ดโมงกว่า สัตว์ไปหานอนนี่แหละ นี่เลยก็เลาะไปตาม ทางแล้วก็ไปหาตัวคือเก่า กระเทินฝนตกแล้วคักน่าเจอเลย ไปจน คอนแจงเลย พอดี ว่าจะไปด่านปลาไหลนี่ก็ ลัดไปซื้อ อันน่ะห้วยสามหานเลยนะทุกคน แล้วก็กลายไป ทางน้องตู้ เดี๋ยวลัดไปซื้อพันธุคำอีกบางทีเพิ่นอยู่นั่น แต่ตอนนี้พักพักพักเสาแห้งก่อน ชื่อเมยก่อนจักหน่อย อืมหนูหวายทุกคน หนูหวายปักใหญ่เลย <laughs> แต่เฮาสิบ่ได้ซอยได้ทุกคน ห่าง ระดับสอง นี่เอาไปเบิ่งคือๆก่อน ได้ครับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเลยจะได้ จะบ่ได้ซอยเลย บ่มีกระทุน คันมันต่ำสิได้ตีเอา อันนี้สูงไม่ยาก ระยะประมาณ เมตรเช้าหรือเมตรห้าสิบเนี่ย คือเลย เดี๋ยวสลาวไม้มัน โอ้แลนเลย โอ้ นั่งอะไร โอ้ กุดจูด ไหนดีทุกคน แล้วแล้ว ลึกไปเลย ผมยังจะโตเลย ทั้งทั้งที่ ถูกอีหรือว่า บอลเอาการก็มีแต่บอกคักเลย เสียงอึ่งห้องทุกคน ย่างออกไปเจอ เสียงอึ่งห้อง อันตรายอันตราย หมูเขียวอันตราย หลีกอ่ะ ฝนตกไหมเอาหากิน สิห้องอยู่วังนี่แหละอึ่ง อึ่งน้ำตัวหนึ่งสองตัว เดี๋ยวสีจับมาเลย หลังจากที่ พักเสาแห้งบนอึ่ง บนอึ่งห้องทุกคน คาดว่าเป็นอึ่งห้องจากแม่นี่บ่เบิ่ง โกรธก่อน โอ้ยขี้เกียจ คือว่างว่างนี่ ไข่สลานโลด แล้วมันไข่อย่าง โอ้อึ้งอึ้งเลยทุกคน นี่ จับเอาก่อนตัวนึงก็เอา นี่ อึ้งยาง สองตัว ไข่มันสลานอยู่เลย เอาก่อนพอได้มือ โอ้ นกกินน้ำขนาดเลยไก่ป่านี่คน คือจะเป็นสองตัว ตัวสองตัวนี่แหละ โอ้ไก่มันกินน้ำอยู่นี่ทุกคน สองตัวนะ เอาแต่สองตัวพอ ก็มันบ่เห็น เห็นแต่สองเอาสอง อย่างมันใหญ่แล้ว เลาะลง โอ้ยต่อทำหอดทาง ตูยไปแล้วจึงขึ้นอีกหอดเส้นทางหอดเส้นทางใหญ่แหละ ย่างไปเบิ่งทาง เฮา กกคำปลอมนี่ก่อน ถ้าเห็นห้อยรถผ่านทองคำ ออกไปแล้วเขาสิสิได้กลับ ถ้าว่า บ่เห็นห้อยรถผ่านทองคำกลับออกมาแล้ว ค่อยก็ นำเขาไปเบิ่งพานทองคำ อิงตามสถานการณ์ ก็มีแต่ลอกทาง บ่ได้เข้าตู้ดอกนี่ บางทีมันเฮงก็มี คือในคลิปวิดีโอที่ผ่านๆมาแหละ เลาะนำทางก็ซอยได้ เห็นทางการ ก็สิได้คอยย่างไปก่อนทุกคน สองโมงเลย สองโมง หรือว่าตีสอง เอาไปเบิ่งพระทองคำก่อน ญาติเพิ่นได้แต่ในมือ เบิ่งเพิ่นเห็นอยู่บ่บ้าง เบิ่งว่ารถคือมีแต่ในมือ นั่นเลยก็ เอาไปซื้อเพิ่นก่อน ฮอดเพิ่นแล้วก็ค่อยสิ ไปเบิ่งกุมาปาก อีกกงนึงบางทีเห็นอมเก่า อึ่งสองโตนี่ก็ฮ้องแท้ มาฮอดผ่านทองคำทุกคนเลยผ่านทองคำเพิ่นก็ มีได้จักแต้มบ่วะ ก็สิไปเลาะกูมือกูมือปางก่อนบางทีเห็นอมเขา จักนิดหน่อย แล้วจะออกมาซื้อเพิ่น โอ้ทุกคน ยิ่งเห็นอมทุกคนเลย บ่ได้ซะมันสูงเกินนะ สูงเกินแหละ เสียดายเด้ปักใหญ่หนึ่ง สามโลปลาย บ่เห็นเลย เอาแล้ว โอ้ยทุกคน สอยเห็นอมสี่บาทกันเนี่ย บ่ถือ เป็นเครื่องมือว่าปั่นเนี่ยนะ ถ้าเอาค่อยมานะบางทีลงเลย ค่อยบ่ได้ถือยามฝนจะตกก่อนมันก็จะไปถือนะไอ้กองมันเป๊ะ โอ้ยเสียดาย เห็นอมมาคักไง เสียดายเด้ ได้อมเลย โอ้ย ถือว่า ทีมงานเขาก็ พากันไปลัดเสาคอยกับพันเติมยางมากันทุกคนนะ แต่ว่า มีปัญหาเกิดแล้วทุกคน กระแจรถจักรเฮละ เฮเลยจึงมือได้บาทนี้ สงสัยที่จะมีได้มือรถคอย หลายตัวอยู่เนาะ ขอเอาแล้วหลายตัวทุกคน แต่มันซอยบ่ได้เนี่ย ซอยบ่ได้ ยังมืดอยู่ เดี๋ยวถามก่อนถามก่อน เอาสิได้ซอยอีกตัว ซอยลงสองแต้ม แต่แต้มที่คือสิบ่ได้ดอก แต้มที่สองในบางที่ ตกแต่ซื้อแต้มแต้มนี้อีกนะ หาเก็บก่อนทุกคน ค่อยมั่นใจนะตัวนี้ มั่นใจมั่นใจ เอาไปเอามาสิไปถูกก็ ยังบ่เห็นทุกคน เล็งกักปานนั้น ลูกนี่ กันสั่งให้ปลุกลงนะ เลือดยังไง เลือดยังไง เลือดยังไงโอ้เขาเลยทุกคน นี่แหละแหละเอางาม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  แต้มนี่ ถือว่า ตัวกระเหาะก็ย่าห้าวเลยทุกคนเลย สมิงสมอยเลย บอกว่ามันสวายเลยเด้ค่อยซอยก็ได้เห็นตกลงสี่ แต่พอแต้มหนึ่งนั่น หาบ่เห็น แล้วก็แต้มที่สี่เนี่ย แต้มที่สามนะตกละค่อยเล่งคักอะไร ค่อยไปเก็บเลย จะน้อยจะเอาไปเก็บแล้วก็ สิได้ไปหากระแจ รู้จักค่อยทุกคน ไปเอาไปหากันไป แต้มที่สาม สีมือมีจะเนียบไปเลยมันนี่ หิวนอนนะ เล็กนอนนะ กระแจรถเฮจะไปป่าใช่เลย จะยังมือได้พี่น้องวันนี้ โอ้ตัวนึงก็ ซอยแล่นควักไป ระยะซ้ำนี้ก็ปล่อยเหาะ เอ้ย ย่ามันเอาตัวที่สามเลยย่า สิเลย ตกก็คือสิแท้ๆนี่แหละ สวาดบุ่มลงนี่บ่ เออได้ คือเริ่มมีแล่นไปเด้อว่านี่ แล่นจากเธอ ตามภาพทุกคนเลยมาแล้ว แต้มที่สามห้อง ทางตะเวนกับเตงสวยง่ายแก่แหละ ทีมงานเฮายันมือแหละ เฮ้ยกระเพราอยู่ได้ เผาเยี่ยมนอดอยู่ มาเติมสอย อยู่บ่เด้ แล้วยินอยู่เสียงตุ่มตุ่มจากที่เป็นเสียงว่าเติมจากบอก อย่าได้เป็นผู้อื่น เมื่อลุ้นน้ำ พันธความแล้วก็พันเติม แอนกันอุบอมอ่ำเถอะทีมงานเขาเนาะ มานบ่พอเติม คือเรื่องยินโน่แท้ ฮะ ยิงมีถือ มีถือจากบ้านนี่ ผลผลงาน
นี่ ว่าได้บกเครื่องซ้ำแล้วกับเห็นเลยนี่นะ
มีเครื่อง
โอ้คันได้เครื่อง ได้ขาดอยู่ประมาณสองเท่าตัวนี้พุ่นละ
คอยเครื่องได้คอยได้ เพื่อเพื่อบางอีกคอย ปลาตัวหนึ่ง ถือว่าการหาอยู่หากินรอบนี้เฉพาะของห้องเขาได้หก แม่นบ่วะ แม่นแล้วเนาะวานนี้แต่ได้สามเลยเนาะ อืม
สามคนได้สอง
เยอะก็เหาะสี่ตัววานเนี่ย
สองสี่หกแปดตัว
แปดตัว
เก้าตัวเขากินเมื่อคืนนี้
อืม
เก้าตัวก็เขาได้ ตัวหนึ่ง
อืม
ทองคำได้สอง เป็นสามตัว ตัวได้หก
ส่วนบางแล้วแม่นค่อยบ่ได้ลิ้นนะเพิ่นรอบนี่ เครื่องมือค่อยมีดี ขนาดทุกคนนะ